สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่นานะคะ และคุณแม่เกียงนะคะ กราบขอบคุณคุณแม่นามากๆเลยค่ะ ที่ได้ส่งอาหารมาช่วย พารวยลูกแม่นาอีกครั้งนะคะ โดยผ่านสะพานบุญทางแม่เกียงนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้กินอิ่มกันนะคะ แม่นาก็ได้นำ เอ่อ สิ่งที่เอ่อเงินที่แม่นาส่งมาช่วยเหลือผ่านทางแม่เกียงนะคะ ส่วนหนึ่งก็นำไปซื้ออาหารเปียก อาหารเม็ด ทรายแมว แล้วก็ขนมแมวเลียนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ คุณแม่นาได้ช่วยโดย ผ่านสะพานบุญทางแม่เกียงนะคะ ช่องปังปอนลูกแม่เกียงค่ะ และแม่เกียงเลี้ยงแมวจรนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ความช่วยเหลือที่เหลืออีกนิดหน่อยนะคะ แม่นาจะเก็บเอาไว้ตอนสิ้นเดือนนี้ เพื่อพาเด็กๆไปฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะ จะได้ฉีดกันครบทั้งบ้านเลยนะคะ เข็มสองจะได้ครบเลยค่ะ กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ คุณแม่นา และคุณแม่เกียงด้วยนะคะ พารวย พารวยสนใจอะไรลูก ถุงพลาสติกเหรอ อือหือ มา กินขนมแมวเลียใหม่มา มา มา แม่อันนั้นให้ปะ อ่ะ นี่นะครับ กราบขอบคุณคุณแม่นาก่อนลูก ฮะ ไม่สนแล้วกินแล้ว พารวยกินแล้ว ฮะ อร่อย อร่อยจังเลยครับแม่ ขนมแมวเลียได้กินแล้วลูก อืม แซ่บ นะ นะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ คุณแม่นานะลูกนะ และคุณแม่เกียงนะ อืม สนใจอะไรอะ ทะเลาะกันอีกแล้วนะ ข้างหลังนะ อืม ลูกไป ค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ และคุณแม่เกียงด้วยค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายนะคะ ของคุณแม่นา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่ และขอส่งกำลังใจให้คุณแม่เกียงด้วยนะคะ ช่องปังปอนลูกแม่เกียง และแม่เกียงเลี้ยงแมวจรค่ะ จ๊ะเอ๋